สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นทรงแขกนะคะ เป็นงาน USA Lot SP นะคะ 45 โล ราคา 7,500 บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 180-200 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ 25 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 25 บาทเท่านั้นหมวดนี้
ใช่ค่ะ
จะเป็นเสื้อตัวยาวก็ได้เป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกก็ได้นะคะ
ค่ะ ได
ลูก้ค้าจ๋าอยู่ในนี้คือคะมาเลยนะคะคะทั้งสีสันคะทั้งลวดลายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ ลูกค้าจ๋าวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่าน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเพจของบัคด้วย วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ลูกค้าจ๋าวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ทำงานประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากหารายได้เสริม ลูกค้าจ๋าไม่รู้จะขายอะไร นึกถึงบัคเสื้อผ้ามือสองได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีหลากหลายรายการค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว
ค่ะ
แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย
ได้
เอาไปค้าไปเสริมในร้านได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
หมวดนี้นะคะ 7,500 บาทเท่านั้นได้ 45 กิโลไปเลย
ค่ะ ใช่
ได้เป็นลายปักสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นปักเลื่อมแบบนี้ก็มีมานะคะ
ได้ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขก ลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆกับสไตล์เสื้อตัวยาวก็ได้ เป็นเสื้อแบบว่าบางตัวมีลายปงลายปากแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 25 บาท ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า 5-15% นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจไปทำความสะอาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการ ลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเสียงดังไหมฟังชัดหรือเปล่า ภาพชัดไหมลูกค้าจ๋า ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดว่าอาจจะมีเสียงเพลงรบกวนบ้าง หรือเสียงอื่นรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ พี่ๆเขาอาจจะแบบเฮฮาปาร์ตี้นิดนึงนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่อนข้างว่านแต่ว่าเซลล์เราแดน
แต่ว่าตอนนี้หนูขออนุญาตแดนแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้ยินไม่ชัดยังไงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็พยายามรีวิวให้ลูกค้าฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
พอดีวันนี้เป็นวันหยุดเขาเนาะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบักได้หลากหลายช่องทางเลยนะ
ค่ะใช่แล้ว
คือเป็น Facebook ที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook อยู่ตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือลูกค้าที่ดูย้อนหลังผ่าน YouTube หรือ TikTok นะคะ ลูกค้าจ๋าติดต่อเข้าหาบักโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกนะคะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A 7,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ค่ะ
7,500 บาทเท่านั้นสนใจกระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสายรุ้นนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ได้หรือว่าชอบที่เรารีวิวนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
CF กระสอบนี้ได้เลย
ได้เลย
7,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ซื้อ 3 กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทหรือลูกค้าอยากเข้ามาดูสินค้าเองก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
บัสของเราเปิดบริการทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์เลยลูกค้าจาก9โมงเช้าถึง 5โมงเย็นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตพักเที่ยง1ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาชมสินค้าที่หน้างานได้เลยนะคะบัคของเราเปิดทุกวันลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะคะสนใจหมวดไหนลูกค้าสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้แล้วก็เดือนนี้ลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนแล้วสำหรับโปรโมชั่นนะคะของเดือนพฤศจิกของเราลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะขายอยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อสต็อกได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะคะไม่ซ้ำแบบนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ซ้ำแบบไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อแบบว่าพนักงานโดยตรงได้เลยนะอยากขายหมวดนี้อยากขายไม่เหมือนใครนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นหมวดอื่นก็ได้นะคะสนใจหมวดไหนนะคะสามารถพูดคุยเข้ามาได้ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าหลากหลายรายการมีทั้งของผู้หญิงของเด็กของผู้ชายนะคะหรือจะเป็นสินค้าหมวดอื่นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าผ้าเช็ดหน้ากระเป๋ารองเท้าตุ๊กตาลูกค้าจ๋าบัสของเราแจ้งวันหยุดทุกครั้งนะสำหรับวันหยุดยาวนี้นะคะลูกค้าจ๋าเทศกาลปีใหม่บัสของเราหยุดแค่2วันทำการนะคะลูกค้าจ๋าคือวันที่31ธันวาคมกับวันที่1มกรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าสนใจที่แบบว่าอยากขายก่อนปีใหม่เข้ามารับสินค้าเองได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางขนส่งนะคะถ้าลูกค้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงเข้ามารับเองได้สามารถเข้ามาได้เพราะบางขนส่งเขาหยุดนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมวด นี้ค่ะเป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกของเรา ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน 25 บาท ซึ่งลูกค้านะคะสามารถนำไปทำราคาขายได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำลูกค้าให้เอาไปรีดนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าผ้าของเขาออกสไตล์แบบผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าถ้ารีดขึ้นมาจะเห็นทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่แบบว่าขายแนวนี้อยู่แล้วแนะนำเพิ่มเติมได้เลยเอาไปขายกับ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าผู้หญิงหรือแฟชั่นทั่วไปได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของเราหลากหลายรายการมาก ลูกค้านะคะสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้ หรือลูกค้าจะให้จัดส่งก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขออนุญาตพักเที่ยง 1 ชั่วโมงลูกค้าจ๋าหมวดนี้สวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A นะคะ สนใจสามารถ CF เข้ามาได้ ได้ตามรีวิวนี้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 โล ราคา 7,500 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวแต่ละกระสอบเราประมาณการนะ 180 ถึง 200 ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก 45 โล สวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะโอ้ทางบ่ายขมวนเนาะพี่นางเนาะ
ยังไงคะ
ขมวนเนาะ
ใช่คือตอนนี้อยากบอกลูกค้ามากเลยว่าขออนุญาตเต้นไปด้วย
ไลฟ์ไปด้วย
รีวิวไปด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า เพราะว่าลูกค้าวันอาทิตย์นิดนึงนะคะ ลูกค้าต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่จ้ะ
อ่ะลูกค้าเสียงฟังแบบว่าฟังชัดไหมลูกค้าพูดคุยเข้ามาได้นะได้ยินเสียงรีวิวชัดไหมภาพชัดไหมหรือว่าภาพชัดแต่เสียงไม่ชัดเสียงรีวิวไม่ชัดแต่ว่าเสียงเพลงชัดลูกค้าก็บอกได้นะคะ
เสียงเพลงฉันนี่พี่นางก็เต้นแล้วนะ
เต้นตา
<laughs> ลูกค้าจ๋าช่วงวันหยุดนี้นะคะอาจจะเป็นวันหยุดหลายๆท่านนะคะลูกค้าจ๋าสนใจงานเสริมหรือว่าสนใจหารายได้เพิ่มเติมนะคะแนะนำเสื้อผ้ามือสองกับบัคเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อแบบว่าซื้อสินค้าไปหนึ่งกระสอบไปแยกประเภทผ้านะพี่นางเนาะเอาไปขาย
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
เทศกาลลูกค้าจ๋างานบุญงานบวชงานทอดกฐิน
ค่ะ ค่ะ
สามารถใส่แบบว่าออกงานได้เลยเนี่ยอย่างตัวนี้สวยๆยั่วๆลูกค้า
ใช่เป็นลายปักเลื่อมๆเนาะ
ใช่นะคะ สามารถใส่ออกงานได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาประมาณการที่ 25 บาทนะคะ
ใช่ค่ะบางลูกค้าบางท่านใส่เป็นเดรสได้เลยนะเดรสสั้นได้บางท่านก็ใส่เป็นเสื้อตัวยาวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ไซส์ของลูกค้านะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้นะคะอาจจะเน้นเป็นที่ไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะ เราขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไง ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อแฟชั่นทรงแขกนะคะ เป็นงาน USA ล็อต IP ล็อต SP นะคะ ลูกค้าจ๋า 45 โล ราคา 7,500 บาทจำนวนตัวนะคะ เราขอประมาณการคร่าวๆ 180-200 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 25 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ